ตัวนี้สักหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตเซลล์ลดล้างสต็อกไปเนาะถ้าใครจะใช้ลูกค้าก็ F ถ้าใครไม่ใช้ไม่ F ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ ตัวนี้เป็นปลอกมือแต่งนะคะ ลูกค้าขาสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นสามารถเปลี่ยนใส่แทนของเดิมได้นะคะ มันสามารถใส่ได้เลยกับรถทุกรุ่นแหละปลอกมือเดิมใครแบบว่าลื่นแล้วนะคะ ลูกค้าขากันลื่นไม่มีแล้วอยากเปลี่ยนใหม่หรือว่าใครที่เป็นแบบปั้นรถใหม่เก็บทรงเก็บสภาพนะคะ ก็ลองดูละกัน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าหนูขออนุญาตโละล้างสต็อกไปนะ ขออนุญาตโละล้างสต็อกไปนะคะ เพราะว่างานบางตัวนะคะ ตัวนี้มัน แพ็กเกจมันเหลืองแล้วนะคะ บางตัวนะแพ็กเกจมันเหลืองนะคะ ก็เลยขออนุญาตโหลดไปละกัน ตะกร้าเวฟร้อยสิบเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ อันนี้ราคาหลักสิบค่ะ ลูกค้าใครรับ F มาได้เลย หนูให้ลูกค้าคู่ละห้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีจ้า ห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ปกติหน้าร้านขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันนี้เอาไปห้าเก้าส่งฟรีเนาะนะคะ วันนี้เอาไปห้าเก้าส่งฟรีนะคะ บางทีแบบว่ามันมีแพ็กเกจเหลืองนะคะ ลูกค้าเป็นงานโละนะ เป็นงานโละนะคะ บางทีแพ็กเกจก็เหลืองบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่เดี๋ยวให้ดูตัวนั้นข้างใน อ่ะ เป็นปลอกมือลายธงชาติแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นปลอกมือลายธงชาติแบบนี้ ใครจะรับนะคะ พิมพ์ห้าสิบเก้าขึ้นมาได้เลยส่งฟรีนะคะ ลูกค้า โซ่สเตอร์ดีมราคาเท่าไหร่คะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะนะคะสองสองเก้าตะกร้าเวฟเดี๋ยวหนูขึ้นให้อ่ะตัวนี้ด่วนเลยนะห้าสิบเก้าบาทนับห้านับสี่ถ้าไม่มีหนูขออนุญาตผ่านเลยนับสามนับสองค่ะ นับหนึ่งแล้วก็นับศูนย์จ้า ใครโซ่สเตอร์แม่ค้าเปิดไปแล้วถ้ามา